ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเรื่องของการดูแลรักษาปัตตาเลี่ยนนะครับผมปัตตาเลี่ยนของเราแน่นอนนะครับถ้าเราดูแลรักษาไม่เป็นเนี่ยแน่นอนว่าจะทำให้ปัตตาเลี่ยนของเราเนี่ยมันเสื่อมนะครับมันหายคมเร็วนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการหยอดน้ำมันที่ถูกต้องนะครับจะช่วยให้ปัตตาเลี่ยนของเราเนี่ยมันยืดอายุในการใช้งานนะครับหรือฟันปัตตาเลี่ยนของเราเนี่ยมันคมนานขึ้นนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคนะครับน้ำมันนะครับที่เราจะใช้หยอดกันนะครับที่ช่างนิยมใช้นะครับก็จะเป็นน้ำมันฝาเขียวนะครับรุ่นนี้นะครับเพื่อนนะ อ่าส่วนน้ำมันที่เป็นน้ำมันแบบ อ่า รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะครับมันจะเหลวไปหน่อยนะครับแต่น้ำมันรุ่นนี้เนี่ยช่างนิยมใช้นะครับมันจะออกแบบ อ่าหนืดๆนิดนึงนะซึ่งเหมาะสมนะต่อการใช้หยอด ปัตตาเลี่ยนนะครับเพื่อนๆนะจะทำให้ ฟันเนี่ยอ่าไม่แห้งนะครับเพื่อนส่วนของ Wahl ก็ดีนะแต่ว่ามันแพงนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า บาทนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการหยอดน้ำมันปัตตาเลี่ยนกันนะครับเพื่อนนะ อ่า ก่อนอื่นนะเราก็ปรับฟันลงมาก่อนนะครับ ปรับฟันลงมาแล้วหยอดเข้าไปนะครับ หนึ่งจุดนะครับ ตรงกลางหนึ่งจุดแล้วก็ ข้างซ้ายหนึ่งจุดนะครับ จากนั้นเปิดเครื่องนะครับ พอเปิดเครื่องเราก็โยกขึ้นไปนะครับ โยกขึ้นลงนะครับ อ่าแค่นี้นะครับเราหยอดแค่สามหยดนะครับส่วนด้านหลังนะครับ เราก็จะหยอดอีกสองหยดนะครับ อ่าหยอดด้านหลังอีกสักสองหยดก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ โยกขึ้นโยกลงนะครับ อ่าแค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับ การหยอดน้ำมันปัตตาเลี่ยนนะเพื่อนนะต่อมานะเราก็เราก็เช็ดนะครับเช็ดน้ำมันออกไปนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเก็บปัตตาเลี่ยนได้แล้วนะครับโดยที่ สนิมเนี่ยไม่ขึ้นแน่นอนนะเพื่อนนะ โอเคนะครับ และการใช้ ปัตตาเลี่ยนนะเพื่อนนะเวลาที่เราตัดผมนะ เราควรหยอดน้ำมันทุกหัวนะครับ อ่าถ้าหยอดน้ำมันทุกหัวทำให้ปัตตาเลี่ยนเนี่ยมีความหล่อลื่นนะเพื่อนฟันเนี่ยไม่ร้อนเร็วนะครับและคมเนี่ยจะไม่หมดเร็วนะ อ่าพอบางคนเนี่ยคือใช้อย่างเดียวนะครับไม่หยอดเลยนะครับแบบนี้ก็จะทำให้ฟันเนี่ยร้อนเร็วพอฟันร้อนเร็วจะทำให้ปัตตาเลี่ยนเนี่ย จะทำให้ฟันปัตตาเลี่ยนนะครับมันหมดคมเร็วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามอย่าให้ฟันปัตตาเลี่ยนร้อนนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ใช้สองตัวนะสลับกันนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวเดียวนะเพื่อนนะ ให้เราหยอดน้ำมันปัตตาเลี่ยนทุกหัวนะครับเพื่อลดความร้อนของฟันนะครับฟันเนี่ยจะได้ยืดอายุความคมนะครับแล้วก็ตัดได้นานคมนานนะครับอยู่กับเราไปนานๆนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะที่ผมทำคลิปมาบอกเพื่อนๆนะครับท่านเพื่อนเนี่ยเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามให้ต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะและที่สำคัญนะก็นะครับถ้าใครที่สนใจปัตตาเลี่ยนก็สามารถที่จะสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่สำคัญถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย